KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
คุณผู้ฟังมีใครที่เป็นไอดอลของตัวเองไหมคะไอดอลหรือว่าต้นแบบต้นฉบับนะคะก็จะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะแล้วก็อาจจะทำให้เป็นคนที่มีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของเรามากเลยทีเดียวนะคะมีงานเขียนเรื่องนึงค่ะที่เขาหยิบเอาบุคคลที่เป็นไอดอลนะคะของยุคสมัยมาถ่ายทอดเรื่องราวของเธอติดตามได้ในอ่านเล่นเป็นเรื่อง EP นี้ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันควายค่ะ
นุแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานด้วยค่ะ
ค่ะ
แม่นึกว่าจะ บอกว่านุ BNK ค่ะ
โอ้
โอ้โห
เอ้ย
ย <laughs> อะไรหลายอย่างน่าจะไม่ได้เลยโดยเฉพาะอายุ <laughs> นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเราก็ติดตาม
ค่ะ
เนาะ
ติดตามใครคะ
ติดตามนี่แหละค่ะบรรดาเส้นทางของน้องๆแต่ติดตามแบบไกล
นี่ <laughs> แต่ไม่ใช่ไอดอลใช่
อันนี้ติดตาม
ๆไม่ค่ะ
ไหม
เพราะหลาน
เออ อ๋อหลานตามใช่ไหม
ติดตามเพราะหลาน
ของนุคนที่นี่แหละค่ะคนที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็จะมี Facebook เขาแล้วเขาด้วยความที่เป็นโอตะ
อื
ใช่ไหมคะ
อืม
ม
ก็จะมีการโพสต์ทั้ง
โอตะคืออะไร
โอตะน่าจะเป็นแฟนคลับที่ใช้แบบ
ก็คือแฟนคลับอะไรเออ
ชื่อเรียกเฉพาะอย่างสมมุติมีวงเนี้ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นชื่อเฉพาะของศิลปิน
เออ
อ่า
นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละแต่เขาก็ใช้โอตะกันนะเนาะ
เออ
อืม ซึ่งแปลอย่าถามต่อนะคะว่าแปลว่าอะไร
นะคะ หนังสือที่เราหยิบขึ้นมาคุยนะคะในตอนนี้ก็คือ Soft Power โดยนิ้วกลมนะคะซึ่งเขียนถึงเฌอปราง
ค่ะ
BNK นั่นเอง
ใช่
ใครๆน่าจะรู้จักในคำว่า แคปเฌอ
ใช่กัปตันน่ะเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่คุณนิ้วกลมเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์น้องเฌอปรางเนาะแล้วก็ได้นำเอา
ค่ะ
บทสัมภาษณ์เนี่ยมาเขียนในรูปแบบของ แบบฉบับของนิ้วกลมนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ สำหรับเฌอปรางอารีกุลนะคะก็เป็นกัปตันวง BNK48 นะคะแล้วก็เรียกว่าเป็น เด็กสาวที่สปอตไลท์เนี่ยฉายส่องไป
ใช
ที่เธ
ค่ะ
่
อนะคะในยุคที่ BNK48 เนี่ยแบบโด่งดังสุดๆเลย
ในจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้รู้จัก BNK เป็นการส่วนตัวเลยเนาะแต่ว่าเราก็ติดตามเพราะว่าใครที่เรารู้จักหลายคนเนี่ยเขาก็เป็นคล้ายๆเป็นโอตะอย่างที่นุกบอกแหละ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าอ่า อ่า
ก็แบบตาม BNK ตลอดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้ามองจากภายนอกจากคนที่ไม่เคยรู้จัก
ค่ะ
BNK เลยเราก็จะเห็นแค่ว่าก็ BNK ก็มีน้องๆน่ารักหลายๆคนนะ
เออมาใส่กระโปรงแบบเต้นดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบมาเต้นมาร้องเพลงแต่ว่าถ้าเราได้รู้เบื้องหลัง
ค่ะ
ของการกว่าที่จะเข้ามาเป็น BNK ได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะรู้เลยว่าโอ้
ไม่ง่ายเนาะเออ
มันก็ไม่ได้สวยงามสวยหรูอะไรเลยเนาะ
ค่ะ โดยเฉพาะพอได้อ่านก็รู้ว่าโอ้กว่าจะเข้ามาเป็นหนึ่งในกี่คนอะในสมาชิกอะเนาะต้องผ่านกันเขาเรียกว่าออดิชั่นใช่ไหม
อืม
ที่มีการ cast การไอ้นี่ก่อนอะเนาะ
อืม
ไม่ง่ายเลย
อืม
นะคะแล้วแต่ละคนนี่
ค่ะ
ประวัตินะคะรวมถึงน่าจะทัศนคติด้วยคือน้องๆต้องสามารถที่จะเป็น ไอดอลเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนได้นี่คือสิ่งที่แบบ ไม่ง่ายเหมือนกันนะสำหรับ BNK แต่เรื่องราวของแคปเฌอหรือน้องเฌอปรางเนี่ย น่าสนใจมากคือชอบมุมมองความคิดตั้งแต่บทแรกเลยที่คุยกับคุณนิ้วกลมเนาะที่บอกว่าคือ
อืม
คุณนิ้วกลมเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะสัมภาษณ์น้องนี่จะยังไงอะไรยังไงดีเนาะ น้องเฌอปรางก็บอกว่า ไม่ต้องซีเรียสเนาะก็ให้สัมภาษณ์แบบเป็นธรรมชาติในแบบที่พี่แบบ อยากจะสัมภาษณ์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นความคิดของเด็กอายุ24อ่ะคือเราเคยอ่านบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นมาแล้วด้วยสำหรับน้องเชอคือก่อนแรกๆเลยที่เราไม่รู้จัก
อืม อืม
BNK เลยแต่ตอนนั้นอ่ะคือน้องไปสัมภาษณ์หลายๆที่นี่แหละรวมถึงที่อสมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าอุ้ยเด็กคนนี้ความคิดดีแฮะจนกระทั่งมาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ
อืม อืม
เกิดจากการที่ เขาพื้นฐานครอบครัวนี่แหละสำคัญที่สุดเลย
อืม
ค่ะ
นะคะก็สำหรับน้องเฌอปรางเนี่ยนะคะตอนที่มาเป็นกัปตันวง BNK48 เนาะตอนนั้นก็อายุ
ค่ะ
20 ต้นๆใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนสายวิทยาศาสตร์มานะคะร้องก็ไม่ค่อยจะแบบคือตัวเธอเองก็บอกเนาะคือเธอไม่ได้มีความสามารถเรื่องร้องเพลงแบบเปรี้ยงปร้างเต้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยได้แต่สิ่งที่เธอมีเนี่ยค่ะเธอเองเธอมีไอดอลในดวงใจของตัวเอง
อืม
ค่ะ
ก็คือยามาโมโตะไซยากะนะคะของวง NMB48 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็ใช้พลังของการเป็น ผู้ที่มีไอดอลในดวงใจมาออดิชั่นนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้เป็นกัปตันวง BNK48 ด้วยนะคะเรียกว่าเส้นทางการเดินทางของเธอเธอก็ได้รับแรงบันดาลใจจากไอดอลของตัวเองแล้วก็กลายมาเป็นไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันแต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายค่ะ
นะคะมันก็
เนาะ
อืม
มีความท้าทายหลายอย่างแล้วก็รวมถึงในช่วงวัยของเธอด้วยเนาะ
ค่ะ
ที่กำลังเป็นเด็กสาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันก็มีเรื่องของความเป็นวัยรุ่น
อืม
ความอยากรู้อยากลองความรู้สึกว่าเหมือนแบบพลังของวัยรุ่นอ่ะบางครั้งมันก็อาจจะ
ค่ะ
เป็นมุมมองที่เหมือนท้าทาย
ค่ะ
ท้าทายตัวเองท้าทายสายตาของผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ โดยเฉพาะคนที่มาอยู่อย่างที่พี่วันบอกไปอ่ะคือมาอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์เนาะ
ค่ะ อืม
แน่นอนว่ามันต้องมี ทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ
ค่ะ
คือก็มีหลายคนนี่แหละที่เหมือนกับว่าถามคำถามน้องเฌอว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะทำให้คนอื่นชอบได้ด้วยการทำตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหรื่อ
อืม ใช
service แฟนๆมากกว่านี้ได้ไหมแต่ด้วยความเป็นแคปเฌอเนาะ น้องก็บอกว่าเป็นตัวของตัวเองอ่ะดีที่สุด
อืม
คือถ้าคนเขาจะรักจะชอบเราอ่ะก็ให้เป็นแบบนั้นเลย
ค่ะ
คือรักจากธรรมชาติที่เป็นตัวเราเองอะไรเงี้ย
อืม
โอ้เด็กคนนี้ความคิดดีอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กมาเลยนี่มั้ง เออ เป็นเด็กที่ทำกิจกรรม
ค่ะ
มาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
แล้วก็เหมือนถูกแบบสร้างให้เป็นผู้นำมาตลอดเลยนะตั้งแต่แบบตอนเรียนก็เป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนที่แบบว่าทำกิจกรรมอะไรก็คือเหมือนจะต้องเป็นตัวนำอ่ะ
ใช
อืม
พ่อมาเป็นวง BNK48 เนี่ยเธอก็แบบไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าจะได้เป็นกัปตัน
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับมอบหมายบทบาทนี้
ใช่แต่ที่
ซึ่งเธอก็บอกว่าพอได้รับ มอบหมายบทบาทของการเป็นผู้นำมาเนี่ยมันเหมือนแบบเธอถูกบ่มเพาะ
ค่ะ
เรื่องหน้าที่มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณ
ค่ะ
อืม
แม่เนี่ยสอนให้ซักถุงเท้าเอง
เออ
เออน่ารักดีใช
ชอบบทที่เป็นซักถุงเท้านี่แห่ละเออ
คือแบบเหมือนครอบครัวเนี่ยปลูกฝังว่าให้รู้จักหน้าที่ของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะคะตั้งแต่เรื่องซักถุงเท้าแล้วก็เริ่มไปถึงการเตรียมเสื้อผ้าการจัดการตัวเองพอเธอได้รับบทบาทการเป็นผู้นำ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เธอคิดก็คือเธอก็ต้องทำหน้าที่ซึ่งในหน้าที่ของเธอแน่นอนนะคะก็อย่างที่นูนิบอกเลยค่ะคุณผู้ฟังมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
อืม ค่ะ
นะคะจนกระทั่งเพื่อนในวงเดียวกันน่ะยังบอกเลยว่า
อืม
เหมือนให้เธอ อย่าดุมากเกินไป <laughs> อะไร
เอ
ค่ะค่ะ
เงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะแบบกลัว
อ
กลัวเนาะอืม
อะไรอย่างนี้นะแต่เธอก็เวทเนาะ
ค่ะ
ชอบมุมมองของเธอเหมือนกันว่าเธอก็ต้องเวทว่าเฮ้ยจะทำหน้าที่ตัวเองยังไงแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นอึดอัดจนเกินไป
ค่ะ
นะคะ
แล้วภาระหน้าที่ของการเป็นกัปตันเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะ
ค่ะ
แต่ชอบตรงที่ถามว่าเธอได้ความอดทนนี้มาจากไหน ได้ความอดทนมาจากการที่ ไปเดินธรรมยาตราที่โรงเรียน
ค่ะ
อรุณรุ่ง
โรงเรียน
รุ่งอรุณ
รุ่งอรุณอ๋อขออภัยค่ะนั่นแหละ
รุ่งอรุณ พาไปเดินธรรมยาตรากับพระไพศาลวิสาโลนะคะเป็นการเดินธรรมยาตราครั้งที่13ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเธอต้องเดินระยะทางไกลมากนะคะแล้วก็เดินจากตัวเมืองขึ้นไปบนยอดเขา
ใช่ นี่แหละ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะคะซึ่งเป็นเส้นทาง
อืม
เรียกว่าปฏิบัติธรรมนะคะที่ทางกลุ่มธรรมยาตราเนี่ยเขาก็จัดเป็นประจำทุกปีซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยโรงเรียนรุ่งอรุณก็พาเด็กๆไปเดินด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะซึ่งเส้นทางทรหดมาก
ใช่
และเธอจะต้องแบกสัมภาระของตัวเอง
ใช
เนาะ
่
12 วัน
เออ
ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในเส้นทางที่ทุรกันดารแบบนั้นเนี่ยเธอบอกว่าตอนเดินมันก็เหนื่อยมากเหนื่อยอยากกลับบ้าน
อืม
อืม
รู้สึกไม่อยากไปต่อ
เออเออเออ
แต่สุดท้าย เธอก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสอยากไปอีก
ใช
เออคนเราเวลามันเป็นผ่านช่วงที่ยาก
่
ยากลำบากใช
ลำบากเนาะแม้จะก้าวขาทีละก้าวยังแบบมันเหนื่อยแล้วอะ
่
เอ
<chuckles> เออ
ใช่ ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยนะคะแต่ว่า
อ
ค่ะ
พอไปถึงจุดหมายปลายทางได้เนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเธอขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ใช่
ประสบการณ์ของความยากลำบากในครั้งนั้น
นั่นแหละก็ทำ
แล้วก็อย่างที่นุบอกแหละว่าก็เพราะการไปเดินอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ อา
มันเลยทำเหมือนเป็นการปลูกฝังบ่มเพาะให้เธอมีความเข้มแข็ง
ๆคืออดทนได้มากขึ้น
ใช่มากมากจริงๆอ่ะมากจนแบบว่าถึงขีดสุดเลยอ่ะเออ
ค่ะ เนาะ อืม
เรียกว่าเป็นหนังสือที่อ่านเพลินมากนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ
ค่ะ
BNK48 เนี่ยเขาคงจะชอบเนาะ
ใช
ภาพประกอบของหนังสือเล่มนี้ด้วย
่ ใช่ทั้งภาพทั้งเรื่องราว <chuckles>
อ๋อเพราะว่า เพราะว่าเป็นรูปน้องเฌอปรางแบบเต็มๆเลยอะทุกอิริยาบถ
เต็มๆเออ
แล้วก็รวมถึงบทสัมภาษณ์ก็น่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
ยิ่งอ่านก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้จักเฌอปรางในอีกมุมหนึ่งมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ในมุมแค่เป็นสมาชิก BNK48
เออไม่ใช่แค่ไอดอลของเด็กๆเยาวชนนะคะแต่เหมือนมีความลุ่มลึกในความเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าวงเป็นเด็กที่เดินตามความฝันของตัวเองแล้วทำเรื่องที่คิดว่าไร้สาระนะคะให้เป็นเรื่องที่สร้างรายได้
อืม
ให้กับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
ใช่
เนาะ
มีเรื่องหนึ่งค่ะที่ชอบเฌอปรางก็คือเรื่องของการ
ค่ะ
ความฝันของตัวเองคืออยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เรียนมาในทางวิทยาศาสตร์
เออ
อืม
ค่ะ
แล้วอยากจะใช้เส้นทางที่ตัวเองเป็นไอดอลนี่แหละในการ
อืม
ส่งวิทยาศาสตร์ไปให้น้องๆ จากเรื่องที่หลายคนมองวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากเข้าใจยากไม่เห็นจะน่าสนใจเลยแต่ว่า
ค่ะ เออ
เฌอปรางเองอยากจะเอาวิทยาศาสตร์ตัวเนี้ยง่ายๆเนี่ยไปบอกน้องๆว่ามันน่าสนใจขนาดไหนอันนี้ชอบ
ค่ะ เนาะแล้วมันก็ทำให้น้องๆหลายคนที่ชื่นชอบเนี่ยหันกลับมามองวิทยาศาสตร์ในมุมใหม่คือบางคนเนี่ยก็คือเรียน
อืม อืม
ตามน้องเฌอปรางเลยคือทำให้กลาย่เป็นคนแบบรักวิทยาศาสตร์บางคนนี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากน้องเฌอเนาะ
ใช ใช่
อืม
เออ
แต่ส่วนของพี่วันเนี่ยพี่วันชอบ
ค่ะ
การวางตัวกับแฟนคลับ
อ่
ค่ะ
ของน้องเชอซึ่งอ่านเรารู้สึกว่าแบบเด็กอายุ20ต้นๆเนาะแต่เขามีวิธีการในการวางตัว
า
ค่ะ
ที่ มันเป็นเรื่องพลังบวกระหว่างกันน่ะระหว่างตัวเธอกับแฟนคลับของเธอด้วยนะคะเช่น หลายครั้งเนี่ยวง BNK48 เขาจะจัด งานจับมือใช่ไหม
อ่าใช
ค่ะ
งานจับมือ่ที่แบบว่าแฟนคลับก็จะได้มาจับมือกับ นักร้อง BNK48 อะไรแบบนี้นะคะ
แค่ 8วินาที
แค่8วินาทีต่อคนเท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าเขาจำนวนคนเขาเยอะมากนะคะก็ สำหรับคำถามเฌอปรางว่า งานจับมือครั้งหนึ่งจำนวนมากสุดนะคะที่น้องเชอจะต้องจับมือเนี่ยกี่คนนะคะเชอก็บอกว่ามากที่สุดที่เธอจดจำเอาไว้ได้ก็คือ 2,000 กว่าคน
โอ้โฮ
ประมาณนะคะแล้วก็มีคนมาต่อแถวรอตั้งแต่ 8 โมง เพื่อจะได้จับมือกับเธอตอนบ่าย 2บางคนเนี่ยบินมาจากต่างประเทศเลยเพื่อมาจับมือกับเธอโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะคะ เธอก็ตอบว่า คือเธอเองก็รู้สึกประทับใจกับแฟนคลับเนาะแต่ว่าพอคุณนิ้วกลมนะคะซึ่งเป็นคนเขียนต้นฉบับนี้ถามเธอกลับไปว่าแล้วเธอเองเนี่ย เคยได้เจอกับไอดอลของตัวเองเนี่ยเคยไปจับมือไหมรอนานแค่ไหนนะคะเฌอปรางก็บอกว่าเธอเองก็เคยเป็นเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
อืม
ตอนที่เธอแบบเป็นก็เรียกว่าเป็นโอตะใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ของไซยาเน่เนี่ยนะคะซึ่งเป็นไอดอลของเธอเนี่ยเธอเองก็เคยไปรอคิวจับมือเหมือนกันนะคะของเธอเนี่ย รอนานสุดคือ8ชั่วโมง
อื้อฮ
อื
ที่จะได้จับมือ
ือ
ม
กับไอดอลของเธอเนี่ยนะคะเธอบอกว่าจากที่เคยรอ3ชั่วโมงเป็น5ชั่วโมงแล้วก็นานสุด8ชั่วโมงตอนนั้นเนี่ยคือเอาหนังสือไปอ่านเลย
ค่ะ
เพื่อที่จะรอคิว
เออ
นะคะพอเธอเองได้มาเป็นคนที่เป็นเจ้าของงานจับมือเนี่ยเธอก็เลยให้ความสำคัญกับแฟนคลับทุกคนที่มารอคิวในการจับมือกับเธอนะคะเมื่อถามว่าแฟนคลับคืออะไรในความหมายของเฌอปรางนะคะเธอก็บอกว่าแฟนคลับเองก็คือแรงบันดาลใจและบางครั้งก็เป็นผู้ปกครองด้วยบางครั้งรู้สึกว่าแฟนคลับนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
มีบุญคุณกับเธอไม่ต่างจากพ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมาเลยโอ้
อ
ค่ะ
โหคือแบบ
ื
เนาะ
ม
เออ
คือมันสะท้อนเรื่องของการให้เกียรติกันและกันน่ะ
ค่ะ
นะคะตัวเธอเองเธอก็มีไอดอลนะคะและเธอก็เป็นไอดอลของคนอื่นเพราะฉะนั้นเธอก็จะให้เกียรติไอดอลของเธอขณะที่เธอก็ให้เกียรติแฟนคลับของตัวเธอเองด้วย
อืม
ค่ะ
และแน่นอนนะคะคนที่มีชีวิตแบบไฟสปอตไลท์ส่องอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางครั้งเธอก็ต้องเจอกระแส วิกฤตในโซเชียลมีเดีย
อืม
อืม
ด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะคะ เธอเองบอกว่ามีครั้งหนึ่งเธอโดนกระแสหนักมากในโซเชียลมีเดียแต่ยังมีแฟนคลับนะคะมารอเข้ามาทักทายเข้ามาจับมือเธอบอกว่าในความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบมันมากกว่าคำว่าขอบคุณน่ะ
อื
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยผ่านวิกฤตนะคะของการเผชิญแรงกดดันในครั้งนั้นมาได้
ม อื้อฮือ
คืออ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆนะคะแล้วก็มีมุมมอง ในการให้เกียรติคนอื่นสูงมากเลย
ใช่ๆน่าสนใจเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่าเราไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมโอ้โฮคนต้องไปต่อแถวแล้วต้องไปรอจับมือแค่เพียงแบบ8 วินาทีอะแล้วจับมือแล้วเราจะได้อะไรแต่ว่าพอเราได้ดูคลิปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเออว่ะมันเหมือนเป็นการส่งพลังบวกซึ่งกันและกันน่ะคือ
ค่ะ เออๆค่ะ 8 วินาทีเออๆ ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่มารอเนี่ยก็อยากจะได้พลังบวกจากเชอด้วยในขณะเดียวกันเองเชอก็ได้พลังบวกจากคนที่มาเจอเธอด้วยเหมือนกันโอ้แบบ
ค่ะ
มันน่าสนใจเนาะอันเนี้ย่
ใช แล้วน้องบอกว่าก็มีนะที่เหนื่อยแต่ว่าพอเห็นว่าคนที่มาตั้งใจมาแล้วเขาก็รออย่างเงี้ยก็เลยมีพลังเนาะ
อืม อืม
คือมีอีกหลายๆอย่างเลยของน้องเชออะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆน้องมีมุมอ่อนแอนะคะเห็นน้องเข้มแข็งแบบเนี้ย
อ่อนแอด้วยใช่แล้วก็อย่างช่วงที่ต้องไปเล่นหนัง
อืม เออ
อันเนี้ยก็โหค่อนข้างเราไม่เคยรู้มุมนี้ของเฌอปรางมาก่อนเลยว่าตอนที่เธอต้องไปรับบทเล่นหนังแล้วมันต้องแบบมีความกดดันอ่ะไม่
ค่ะ
ค่ะ
เออเค้นอารมณ์ค่ะ
เคยเล่นมาก่อนแล้วบทก็หนักมากด้วยถึงขั้นแบบต้องเก็บไปแบบเหมือนว่ามันติดไปที่บ้านเลยอ่ะคือ
ค่ะ
อืม
พอเล่นเสร็จแล้วมันไม่ได้ปล่อยวางเนาะมันเก็บติดตัวมาด้วยแล้วก็กลับไปบ้านพฤติกรรมต่างๆที่เคยเป็นตัวละครอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
มัน ไปอยู่ที่บ้านด้วยอ่ะอันนี้ก็ต้องแบบสลัดมันออกให้ได้ซึ่งมันยากมาก
ใช่ เนาะแล้วคนในครอบครัวนี่ก็กังวลแ
อืม
อืม
ต่ว่าชอบตรงที่น้องเชอบอกว่าก็อนุญาตให้ตัวเองได้อ่อนแอได้บ้างสิ่ง
ใช่ไม่ต้อง
อืม
ที่น้องอยาก
เข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหม
เออ เออนั่นแหละคือน้องความที่น้องเป็นเด็ก เข้มแข็งแล้วก็
อืม
เก่งแบบนี้เนาะสิ่งที่น้องอยากทำก็คือน้องอยากเป็นคนที่แบบรับฟังคนได้มากยิ่งขึ้นเนาะ
เข้าใจคนอื่นมากขึ้น
เข้าใจคนอื่นมากขึ้นอืม
ก็อย่างที่บอกว่าเฌอปรางเขาก็บอกว่าอยากที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นอยากปรับเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ให้มากขึ้น
นั่นแหละ ใช่ ค่ะไปอ่านดูค่ะคือดีทั้งเล่มนั่นแหละจริงๆ
ใช่อยากให้ไปอ่านทั้งเล่มนะแล้วจะทำให้รู้จักเฌอปรางมากขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ3คนเนาะใน EP ต่อๆไปได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ต่างๆ Google Podcast Apple Podcast Spotify แล้วก็
ค่ะ
Joox ด้วยนะคะ EP นี้เรา3คนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง KOOHOOPodcast ฟัง